สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้วันที่สิบสองค่ะ บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงวันที่สิบสองค่ะ อันนี้คือสวนข้างบ้านที่ได้ทำเป็น เอ่อ พื้นเทพื้นเป็นหินเพื่อให้ให้ ให้มันน่าน่าอยู่น่าดูน่ามองอะค่ะ ตอนนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนกระถางต้นไม้ไปไปมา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 ไปไปจน เป็นแบบนี้แล้วค่ะ จะดูมุมไหนก่อนที่เอามุมนี้แล้วกัน นี่ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้เอามาวางไว้ก่อน แล้วทุกอย่างก็คงวางไว้ก่อนอะลองดูว่ามันเหมาะสมตรงไหนนะคะ อันนี้พื้นนี่ยังปูอิฐอิฐมอนอิฐแดงไว้ ปูอิฐแดงไว้ทับ คืออิฐมันเหลือนะคะ ก็เลยปูไว้ก่อน แล้วก็มีต้นไม้ก็ พอกระถางไหนที่มันมีน้องหอยน้องทากทำลายไปก็พยายามเอามาเอามาปรับใหม่ อันนี้คือลิ้นลิ้นมังกร ก็เอาปลูกไว้คู่กับโกจุลลัมพาเพื่อให้พยุงต้นโกจุลลัมพานี้จะเลื้อยๆก็ลิ้นมังกรจะตั้งๆก็ให้มันช่วยกันนะคะปักๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรค่อยๆย้ายกระถางเอาเอ่อดินที่ใช้จะเป็นดินดินเก่า แล้วก็พอดีมีแกลบเหลือก็ใส่แกลบให้มันโป่งๆหน่อย ดินแกลบดินเก่านี่จะมีทรายด้วย แล้วก็ใส่แกลบใส่ขุยมะมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็ใส่ เอ่ออะไรอะมูลไส้เดือนพอดีเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงไส้เดือนไว้นู่นเป็นชั้นเลยเยอะเยอะอยู่ยังไม่ต้องดูเนาะเดี๋ยวดูตรงนี้ไปก่อนนี่ค่ะต้นใบเงินใบทอง ต้นไม้ อันนี้เราจะเลี้ยงต้นไม้ไว้ใต้ต้น ต้นเชอรี่ค่ะ เชอรี่ไทย ซึ่งตอนนี้มันมีผลผลิตเยอะมาก แต่ไม่ไม่สามารถปีนได้เพราะว่านู่นนะคะมันอยู่สูงมากเลยค่ะให้นกกินไปแล้วกัน แต่ก็พอได้กินอยู่สี่ห้าลูกที่ต่ำๆไม่อยากปีนเยอะค่ะ เดี๋ยวหล่นลงมา เดี๋ยวจะสบาย ก็เลยไม่เอาดีกว่า นี่ค่ะ มันหล่น หล่นเยอะเลยค่ะนี่ลูก อร่อยนะคะเนี่ย ลูกใหญ่ๆ เก็บไปล้างกินก็ได้ แต่มันยังไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นต้นไม้สวยงามซะเยอะ ต้นไม้รับประทานไม่ค่อยมี เออ มีโหระพา โหระพาใช่ไหมมันงามจนก็ไม่รู้ว่าใช่โหระพา อ๋อใช่ค่ะหอมหอมโหระพาค่ะ กระท่อมก็งามค่ะคือเอาพอเอาไว้ใต้ต้นไม้ ก็จะงามดี ใต้ต้นเชอรี่ กระท่อมก็งาม งามนะคะเนี่ยออกดอกออกใบดีเอ้ยไม่ได้ออกดอกออกใบ แตกดีจังเลยค่ะ เวลาเขาชำเขาชำกันยังไงคะตอบ จะทำให้มันมีหลายๆต้นเพราะว่าซื้อมาแค่ต้นเดียว ต้นเจ้าแม่กวนอิมก็เยอะเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย นี่ก็ซื้อมาค่ะเนี่ย แต่ไม่รู้ต้นอะไรจำไม่ได้ละ ใหม่ๆก็จะจำได้ ชื่อปักอยู่ค่ะ ไม่รู้จางหายไปแล้วยัง จางแล้ว มันจะรู้ไหมเนี่ยต่อไปก็ลืมแล้ว <laughs> ต้นอะไรก็ปลูกไปนะ สวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยกระถางก็จะต้องวางข้างบนข้างล่างแล้วค่ะเต็มไปหมดเลย เอ่อ รั้วก็เอามาพิงไว้ข้างบนเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะ ที่หล่นเยอะแยะก็คือใบยอเนี่ยค่ะหล่นเยอะแยะเลยวันๆเก็บไม่ไหว เฮ้ยคุณนายตื่นสายไม่มีดอกเลย เอาไว้ด้านหลังเอ๊ะจิ้งเหลน เอามาไว้แม้กระทั่งเนี่ย อันนี้คือ แคนตัส แคนตัสจะไว้ข้างบน แคนตัสสวยอยู่ หลายต้นไม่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 ต้องรดน้ำเยอะหลายๆวันรดทีก็ ก็เลยเอาฝากๆไว้ เต็มไปหมดแล้วค่ะเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ เอาโอ่งขึ้นมาขนทราย เนี่ยเอาโอ่งขึ้นมาด้วยเพราะว่า โอ่งมันอยู่ข้างล่างก็เอาขึ้นมาลูกใบหนึ่งก่อน ก็เมื่อเช้าเพิ่งเอาขึ้นมาอีกใบนึงก็คือเนี่ยเมื่อกี้ฝนตกอะ เนี่ยโอ่งใส่ทรายทรายตรงนี้ไม่มีแล้วเพราะเอาขึ้นมาทีหลังเอาทรายจากโอ่งเนี่ยขนมาไว้โอ่งนั้นแล้วก็ขึ้นมาทีน้อยนะคะมันก็ยังไม่เสร็จดีเพียงแต่ว่าก็ดีขึ้นมันมีทางเดินแล้วตอนเนี้ย แล้วก็ ปรับระดับที่เสมอกันแล้ว มีอะไรแนะนำเรียนเชิญนะคะเพราะว่าบางทีมันก็นึกไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ก็ขึ้นไม่สูงแล้วค่ะชะพู เอาไว้ข้างล่างก็ หมามันชอบไปฉี่ก็เลยยกยกให้มันสูงๆไว้หน่อย ก็จะได้เป็นอาหารการกิน ใบทองก็ ไปโดนเบียดเสียด เอียงเนาะ <laughs> นี่ขวดจุฬาลัมพา ข่าก็ดีค่ะได้ใช้ข่า แต่ยังปลูกไม่ค่อยเป็นก็คือตะไคร้ อันนี้ก็ยังเป็นกอง ไม้ไปอยู่เดี๋ยวมันก็ยุบลง โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต